อรุณสวัสดิ์สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม B E N สี่ แปด ครับผมวู้ฮู้ สำหรับวันนี้ครับผมผมจะมาเล่นเกม Ben ten Omniverse ครับผมแบบ สอง บี อะไรอย่างนี่แหละ เพราะในที่สุดครับผม คือคลิป Alien Force ผมยังไม่ลงเลย ผมมาลง Omniverse ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าผมโหลดมา Omniverse ได้แล้วครับ เออก็มันไม่ได้เป็นอะไรหวือหวาอู้จะขึ้นยังไงทุกคน ขึ้นไม่ได้นะสวยแล้วไง โอ้ โอ้ oh my god โอ้ โอเค เอา energy ซะหน่อย อืม ก็ก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งมาก ครับผม อุ้ยมาแยะมาแยะมาแยะอุ้ยเมื่อไหร่อยากเป็นเป็น four arm มันก็วายมันเหรอตอนเนี้ย ค้างได้ไหมเนี่ย ผมไม่เคยเล่น Xbox เลยนะเนี่ย ครั้งแรกครับ ผมเล่นแต่ พี พี อะ ไม่ค่อยจะชินเท่าไหร่ ตอนแรกก็งงอ๋อ มันกดหน้าจอได้ อ๋อเนี่ยแปลง แปลงกลับคืนได้ด้วยอืม หัว อุ้ยแปลงเป็น four arm ขอย้ายปุ่มก่อน ยังไม่ทันตั้งค่าเลยอูเกือบแตก เป็นอุไฟวัดก่อนกันได้วะ มาเลย แป๊บนึงนะครับผมท่านผู้ชม ทุกคนมาแล้วครับผมจังหวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะแตก โอ้ผ่านด่านมาได้ฟู จะเป็นฟูอาร์ไหน อา อุ้ย ไปเป็นฮีทวัตก่อนแล้วจังหวะเนี้ย ฟูอามาแล้วอุ้ยฟูอามันฟ้า ฟูอามันฟ้า ฟูอามันช่วยอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม มันก็ติรัวเกิน อ๋อ กำลังว้าวเลยครับโฆษณามา กำลังว้าวเลยครับผมโฆษณามาเฉยเลยนะก็ ผู้บริหารประเทศนี้ก็เอาโฆษณาออกไปให้หน่อยนะ โอ้ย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 จะแตก ไอแตกเลย โอ้ว้าว มันกำลัง ขัดใจผมซะเหลือเกินนะครับ แล้วโอ้โห แม่ภาพทำไมมันเป็นรอยมัดแบบนี้ มาเลยมาเลยไอ้พวกกระป๋อง อู้จะแตกจะแตกของจริงอ่ะ อืมอืม ชนะสักทีแม่ โกเลยครับผม อู้ อู้ ว้ายใจตีบอสเฉย งงงงงงมาก อู้จะแปลเป็นทีบาส เมื่อไหร่จะได้อาติกัวหน้ามาเล่นนะเนี่ย เวอร์ชันนี้ก็สนุกว่ะแต่ว่าก็ทุกคนชอบภาคกับว่าเป็นระดับหนึ่งเลยนะ จะแตก ยิงลูกไฟครับจังหวะนี้ อู้อู้ แตกทีเหรอวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยระเบิด อู้ อู้อู้อู้ ว้าว กำลังว้าวเลยปะโก้ย โอ้จะได้มาอีกแล้ว ใครอยากเห็นนะครับผมคอย ล่าเริงเป็นพิเศษก็ไม่ค่อยตื่นเต้นมากครับผมเดี๋ยวนี้ก็ตื่นเต้นละ จี้ไปดิ กดทุกปุ่มมาจังหวะนี้ปิ้วโอ้โห โอ้ เอาเพื่อเป็นโล่กำบังนี่ก็ไม่ใช่นะ สอเสือมากครับจังหวะนี้ไปไปเอาเองแล้วกันนะว่าสอเสือคืออะไร เอ่อต้องตั้งค่าแล้วครับผมโอ้ย ยู ซี Browser ครับ ปะโถเอ้ย เข้าก่อน โอ้ยไม่ไปทางโอ้อะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ผมว่ามีแตกเอาจำเอาอ๋อ เอออะไรวะเนี่ย ขนย้ายปุ่มได้ไหม ขนย้ายปุ่มได้ปะ ปะว่าขนย้ายไม่ได้หรอกมันต่อเถอะ ก็ที่ผมย้ายปุ่มนะผมว่าอยากเป็น ตัว อาร์ แล้วมันเป็นไม่ได้เพราะว่าปุ่มตัว อาร์ มันบังอะ โอ้โอ้ ใครๆก็รำคาญใช่ไหม ผมว่าเปลี่ยนตัวมั่งนะ ต้องการเป็น full R ยังไงนะโอ้โอ้ เอช พี ใกล้จะหมด มันโดนแต่ตัว R ทุกคน ทำไงอ่ะ มันโดนแต่ตัว R จะโดนตีแตกอ่ะ อืม อ่ะมันก็ปิดเสียงได้ดีหว่าเฮ้ยเราจะไม่ปิดเสียงแล้วนะ เอออืม โอ้ โอ้อืม อ่า ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับผมที่ผมลีลาเกินไปนะครับผมเพราะผมต้องการจะเปลี่ยนปุ่มจริงๆนะฮะ จะเปลี่ยนได้จะเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็ความลับผมก็อาจจะเยอะนิดนึง เย่ เย่ไปเยอะเลยครับ อยากเป็นฟูอาร์มาทำไงอ่ะโอ้มันยิงผมยับเลยอ่ะ ฟูอาร์ตัวเอว ไม่ไหวแล้ววายมัดก็ได้วะ อะไรอีกวะเนี่ย เออ กว่าจะชนะเออ อ่ะรู้มาเป็นมหาเบียร์ตอนเด็กได้ไหมเนี่ย งงแตะ เออได้เป็นฟูอาร์แล้ว
I'm still the hero.
กำลังดีใจเลย เฮ้ย จะได้เป็น four arms แล้ว ไปที่บ้านก่อน มันก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นตอนเด็กเลยดีกว่า เขียนว่าอะไรอะอยากดูว่า โอ้ เก็บซะหน่อยนะของดี อุ้ยอุ้ยโอ้นี่มันสองพี่น้องนี่หว่า สองพี่น้อง นี่บอสเหรอ อ่ะไม่ใช่บอสด้วยลูกน้องซะด้วย นี่ปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆปล่อยรัวๆมาดิปล่อยรัวๆมาดิเกิดตรงไหนอ่ะเกิดตรงไหนปล่อยดิมาดิ ไม่ปลอดภัยเหรอ จะกระโดดจะกระโดดจะกระโดดก็มาดิก็มาดิก็มาดิหาก็มาดิหาก็มาดิหาใครโหดกว่ามากัน อุ้ย เป็น Shock Squad ได้เหรอ connect ไป connect to phone ยังไงวะเนี่ย อุ้ยอุ้ย connect ยังไงวะเนี่ย ตอนแรกมันก็มี Shock Squad นี่หว่า หมายพวกไหนวะเนี่ย นี่ปล่อยพลังขึ้นเต่าใส่ ถ้าพลังนี่จะแรงสุดเลยเนี่ย โอ้แตกไปดิโอ้ดูว่าเขาจะโทษนาหลอนหลอนหลอน ไม่เอาดิไม่มีปุ่มเหรอ ขอหาวิธีเคลื่อนย้ายปุ่มก่อนนะ เอาโฆษณาอีกกำลังจะเคลื่อนย้ายปุ่มเลยก็ไม่รู้วิธีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปหาวิธีใน Google เอาละกัน ไม่ใช่ Google หรือ YouTube นะครับเพราะว่า YouTube เนี่ยมันมีทุกอย่างขนาดผมจะโหลดเกมมาจากฟรีเลย เออ อุ้ย อย่างนี้มันไม่เท่เลยล่ะ นี่แจ๋วเลย ตัวอา ก็จะเป็นการตีลังกาไง อุ้ย เมื่อกี้ก็ว่าปล่อย skill นะ กดค้างไว้จะอ๋อ กดสองปุ่มค้างไว้โอ้ มันหลบอะไรได้วะเนี่ยขอถามดิ หลบจากการโดนตีกันไปแล้ว จังหวะนี้ครับปืดไปดิอุ้ย ควรวืดเอาเอาเอาจะแตกเอาจะแตกเอามาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ เอามาดิครับปุ๊กอุ้ยอุ้ย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยอยากเป็น four arm แต่ไม่ได้แต่เป็นฮีทวาแทน มันจะตายเมื่อไหร่วะเนี่ยขอถามดิ ผมว่าไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ เราขี้เกียจคุยแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้อีกเกมมันไม่ให้ไปอ่ะ โอ้โหเป็นการชนะที่ยากเย็นมาก หลบไปก็ไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ ช่วยภาระไงแต่ภาระไงทำได้ ไฟมัด ไฟไฟมัดต้องมาแล้วจังหวะนี้ ระหว่างที่มันหลับอยู่เฮ้ย มาเลย เป็นหมาแล้วจะทำไมอะเป็นหมาแล้วยังไงเป็นหมาแล้วยังไง หมาแล้วยังไง นี่อันนี้คือบอสใช่ไหมถามเลย ถ้าบอสนี่คือเบือเลยนะ ทำไมใน Ultimate Alien มันไม่โหดวะไม่โหดเลยอะ พอมา Omniverse โอ้โหเมืองใต้ดินซะด้วย ผมไม่สามารถแปลงร่างเป็นตัวอื่นได้แล้วนอกจาก จะรู้กันแล้วนะ อยากเป็นแคชชอปเปอร์อยากเป็นอาร์ติกัวน่าอยากเป็นอัพชาร์อยากเป็นแคนนอนบอยอยากเป็นไดวาเทอยากเป็นทุกตัวเลย four arm ก็อยากเป็นมากๆแบบมากๆมากๆมากๆแต่เป็นไม่ได้เพราะไอ้ปุ่มตัว อาร์ นี่แหละโอ้ คลิปก็ใกล้จะใกล้จะจบแล้วนะครับผมก็จะสู้กับตัวนี้เสร็จแล้วก็จะจบเลยนะครับก็ save เลยนะ save เกมละ ผมว่ามันน่าจะ save ให้นะมั้งไม่รู้ดิ อันอันนี้ก็แรงไปนะ กว่าจะแตก โอ้ ยังดีฮะที่ เขาใจดีเนาะ เป็นทิศบาร์นี่แหละ เอาให้พี่ก่อนนะฮะเพชรพี่สำคัญมาก หรือว่าต้องแปลเป็น four arms ฟาสก็ต้อง ได้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยฮะให้กระโดดเรื่อยอย่างนี้เลย ไม่มีเรื่องให้ผมเพิ่มด้วยเผื่อข้างหน้ามีอะไรให้ตี ว่าแล้ว โอ้ยเนาะ สองตัวซะด้วย เว้ย four arms จ๋า ฉันคิดถึงเธอโอ้ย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 อูแรงมากแรงแบบแรงเกินอะ โอ้โหพอจะพอจะยิงไอ้ตัวนู้นไอ้ตัวนู้นก็ยิงมาพอจะยิงไอ้ตัวนู้นตัวนี้มันเหลือแค่ four arms แล้วแต่ที่มันเฟกไม่ได้ เฮ้ย กดย้ายปุ่มได้ไหม กดย้ายปุ่มก่อน save ก่อน save เลยจังหวะนี้ save เรียบร้อยก็ออกเลย save แล้วก็ออกเลย save แล้วก็ออกเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ